แต่วันนี้ถือว่าโชคดีมาก
ค่ะ
ป้าจะดูในคลิปโทรศัพท์ บางทีป้าคิดจะมีวันนี้ของเราบ้างไหมมีคนที่แบบใจดีมาแบ่งปันให้เราแบบนี้บ้างไหมนี่ถึงได้แบบเป็นความโชคดี
ค่ะ
ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่ยังมีสองสามีภรรยาคู่นี้ใช้ชีวิตเรียบง่ายสามล้อเก่าๆ
ยัง ที่ กับ
รถที่ใกล้พัง แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจในการออกหาของเก่าขายทุกวัน และมีเพียงห้องเช่าที่ทรุดโทรมให้หลับนอนหลังวันที่เหน็ดเหนื่อย แต่สิ่งที่ลุงกับป้าไม่เคยทิ้งเลย คือความพยายามและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อปนา
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบค่ะ
ชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณลุงสนุกครับ
แล้วคุณลุง
ลุงห้าสิบห้าค่ะ
ป้านามีลูกกี่คนคะ
สองคนค่ะ
อายุเท่าไหร่กับเท่าไหร่บ้าง
คนโตยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แต่เขาก็ไปอยู่กับแฟนนะคะ
อ๋อ มีครอบครัวไปแล้ว
ค่ะ
มีงานทำหมดห่วงไปแล้วล่ะแล้วก็คนเล็กอายุเท่าไหร่ละคะ
ค่ะ ค่ะ สิบเก้าแล้วค่ะ
แล้วป้านาทำอาชีพเก็บของเก่ามานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ เริ่มแรกเลยคือเป็นลูกน้องเจ๊ก่อน
อืม
พอเจ๊เลิกกิจการ
อืม
เจ๊ซื้อซาเล้งคันนี้แต่เป็นมือสองไปให้เพื่อที่จะได้มาทำมาหากินค่ะ
อืม อ๋อทำเอ
ที่แรกป้าก็เลี้ยงลูก
ง
ตอนที่ลุงเป็นลูกน้อง ป้าเลี้ยงลูก แล้วก็อาศัยเก็บกระป๋องนมขายด้วย แล้วก็ทำพวกกล้วยฉาบเผือกฉาบขายสมัยก่อนเนี้ยค่ะ
อื ม
พอเจ๊เขาซื้อซาเล้งคันนี้ไว้ ลุงก็อาศัยวันหยุดงานวันอาทิตย์ไปซื้อแถวเรวดีเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
พอได้ให้ลูกคนโตไปโรงเรียนได้ค่าขนมลูกไปโรืงเรียนนะคะ
อ ม อืม
แต่พูดถึงว่าอาชีพของเก่าก็ทำมานานแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ของถูกพลาสติกลงราคา แต่ก็จะได้กำไรที่โลละสองบาท เมื่อกี้เนี่ยส่งบิลไปสองร้อยกว่าบาท นี่บิลเมื่อกี้
บินเมื่อกี้เลยสองร้อย
เจ็ดสิบเอ็ดบาท
แต่ว่ามีค่าจ่ายด้วยใช่ไหมครับ
มีค่าใช้จ่ายหมายถึงว่าป้านาไปซื้อเขามาก่อน
ซื้อ ซื้อมาซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าเนี้ยเจ้าที่
ซื้อมาร้อยร้อยห้าสิบบาท
ซื้อมาร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
อ๋อเรือเรือร้อยร้อยยี่สิบ
สิบบาท
เหลือร้อยยี่สิบจะมี
บาทอ่า
มี
ลังมีเหล็กมีกระดาษขาวดำก็แยกกันเลยเนาะลังสีน้ำตาลก็คือจะได้อีกราคาหนึ่งอืมอืม
กระดาษขาวดำกระดาษขาวดำ อันนี้คือกระดาษขาวดำเมื่อกี้มีอยู่ประมาณเจ็ดขีด
แก้วก็จะคนละอย่างคนละราคาด้วย
แก้วแก้วขวดเอ็มค่ะ
ขวดเบียร์ก็ต่างกันถูกไหมคะ
ขวดเบียร์ขวดเบียร์ถ้ามีลาก็จะได้ราคาหน่อย อันนี้คือขวดแก้วเมื่อกี้
อืม อืม
โลละแปดสิบตังค์
อืมเป็นสิบตังค์ไม่ไม่ถึงหนึ่ง
แปดสิบตังค์
ไม่ถึง
ไม่ถึง
บาท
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 ใช่ราคา
อืมนี่ทำงานได้ประมาณเนี้ยคือทุกวันได้หรือว่า
สอง
ก็บางทีก็ไม่มีลูกค้าป้าก็หยุดแล้ววันไหนที่ลุงเขาปวดกระดูก
ลุงปวดขาปวดข้อ
ลุกไม่ขึ้น ก็เวลาปวดมากๆแกจะเป็นไข้
วันไหนหยุด แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าวันไหนลุงไม่สบายก็คือป้าไม่ไปคนเดียวเลยไปไม่ได้ไป
ไม่ได้
ค่ะเพราะว่าไม่มีคนขับรถ
ไม่ได้ไปไม่ได้
ขับรถ
อ๋อ
ป้าขับไม่ได้ เพราะว่าซาเล้งช่วงล่างอ่ะมันเคยสะดือค่ะ
เข้าใจ
แล้วให้ช่างเขาซ่อมเขาจะเอาเหล็กกลมๆแผ่นใหญ่ๆดามไว้ให้ทีนี้มันเลยกลายเป็นแบบต้องต้องต้องเป็นลุงเขาจะมีแรง
อืม
อืม
กดกดไปด้วย ไม่งั้นมันจะออกข้างป้าก็เลยขับไม่ได้
อืม
ยังไงอ่ะตอนนี้คือสุขภาพโอเคไหมที่
ป้านางโอเคแต่ว่าลุงเนี่ยแหละที่จะไม่สบาย
ที่ลุง
อันนี้จะเหยียดตรงไม่ได้จะงอ
อืม
เหยียดออกไม่ได้
อยู่อย่างเงี้ยพอพอบิดคันเร่งพอไปได้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
พอขับได้ครับ
ผมอยากรู้ว่าวันนี้เมื่อกี้ทำงานอ่า
ป้าก็จะ
ร้อยยี่สิบ
รับสองที่สองรอบใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า วันนี้ได้ได้อีกที่หนึ่งก็ได้สามร้อยกว่าบาทแต่ว่า
เพราะว่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งเขาก็จะมีพวกพลาสติกขวดน้ำมันกับกระดาษแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
เยอะ
ที่จะขายให้
โอเควันนี้ทำงานประมาณแปดโมงเช้าจนถึงถ้าทำงานสามรอบก็
ตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้าสองโมงเช้า สามสี่โมง
สามร้อยกว่าบาท
ทำสี่โมงแล้วเหรออย่างนั้นคือถ้าอยากได้ประมาณเนี้ยสามร้อยบาททำงานทุกวันได้แล้วแต่เอ่อไม่มีปัญหาตัวโอเค
อ๋อ
เราก็มอเตอร์ไซค์โอเคแล้วแต่ว่าไปก็ไม่มีโอกาสไม่มีด้วย
เออปกติไม่มีตลอด
ไม่มีตลอด
ไม่มีตลอด
ไม่ได้มีตลอดทุกวันสามร้อย
อย่างนั้น ทั้งเดือนครับทั้งเดือนคือได้ประมาณได้เงิน
ป้าขายได้ประมาณเท่าไหร่
หาเงินได้ประมาณ
เดือนหนึ่งอ่ะก็ได้แบ่งเป็นพอมีหนี้ก็เลยต้องต้องทำไม่ไหวก็ต้องทำ
เป็นหนี้เป็นหนี้อะไร
เป็นหนี้เรื่องรถหาย
อ๋อ
แต่ดีที่ว่าเจ้าของบ้านเขาให้เวลา
เขาก็เห็นใจ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เร่งรัดเอาวันที่หนึ่งแล้วนะบินมาแล้วนะต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยบางทีป้าหาไม่ทันป้าก็จะไปจ่ายสิ้นเดือนไม่ทัน
ก็ยังใจดีว่าโอเคให้อยู่
ค่ะ ค่ะ
โอเคก็คือเหมือนคุณเลียเขาก็อยากจะบอกว่าป้ากับลุงอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตค่อนข้างเหนื่อยเนาะลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยวันนั้นจำได้ไหมที่หนูไป ก๋วยเตี๋ยวอะ
จำได้ค่ะ
ใช่ไหมนี่แหละโชคดีพี่เป็นคนสุดท้ายของรถวันนั้นก่อนหน้านี้พี่ก็โชคดีเจอน้องพนักงานหนูวันนี้พี่ก็โชคดีมาเจอหนูได้ซื้อของอะไรเข้าบ้านกันใช่ไหมคะก็คือเหมือนคุณลีก็อยากจะให้กำลังใจหนูด้วยก็อยากจะให้กำลังใจป้าว่าคือมันก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างหรืออะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะใช่
แต่ว่าเดี๋ยวยังไงมันก็จะต้องแบบมีวันที่ดีหรือวันที่โชคดีอะไรที่ป้าคิดว่ามันหนักอยู่มันเหนื่อยอยู่ยังไงเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้
แต่วันนี้ถือว่าโชคดีมากที่ที่ได้มาเจอกันเหมือนบุญสัมพันธ์กันวันนั้นน้องขี่รถกวักมือเรียกตอนเช้าลงลงเดินไปพอไปคุยกันสักพักเอ้าวันนั้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะก็เลยบอกว่าโอ้สงสงสัยจะเป็นความโชคดีของป้าที่ที่เจอพวกคุณทั้งสองคนเพราะว่าป้าจะดูในคลิปโทรศัพท์
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่ตอนเช้าไปทำงานใช่ <chuckles> ที่มาก๋วยเตี๋ยว ค่ะ <chuckles> อืม
เออเห็นเขาซื้อของให้คนที่แบบว่าเออเหมือนเหมือนคุณสองคนอ่ะมาซื้อให้ป้าวันนี้ป้ายังบอกว่าเออทำไมบางทีป้าคิดนะ จะมีวันนี้ของเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนที่แบบใจดีมาแบ่งปันให้เราแบบนี้บ้างไหมเนาะว่าเมื่อกี้ถึงได้แบบ
อืม ค่ะ อืมก็เลย
คิดคิดแล้วก็
อ่าฮะ โอ้ยก็เลยเจอนี่ไง
คือ เป็นเป็นความโชคดี ของตัวเองที่เจอขอบพระคุณมากมากเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยหนูก็ไม่ได้มีเยอะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างน้อยหนูได้แบ่งปันให้ป้าสักเล็กๆน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะป้ามีความสุขป้ามีแรงสู้ต่อไปอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูก็มีความสุขเนาะป้ามีความสุขเราก็มีความสุข เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะยากถ้าวันหนึ่งผ่านมาแบบวันหนึ่งป้าเจอเรื่องลำบากอะไรมาอะไรเงี้ยนึกถึงพวกหนูก็ได้ว่าเออเนี่ยอย่างวันนั้นเราก็โชคดีเราก็ผ่านไปได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ดีกว่านี้ก็ได้ดีกว่าที่หนูให้
ดีกว่านี้ดีกว่านี้ ดีกว่ามาก ดีก็ได้ครับ
ของคุณป้าอีกอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า
อยากให้ป้าสู้ๆ
วันนั้นก็โชคดีไปได้ได้อิ่มท้องไป
วันนี้ป้าก็มีไก่ย่างด้วยเผื่อวันนี้อิ่มท้องอีกวันนึงเผื่อเก็บไว้พรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันอยากให้ป้ามีความสุขเยอะๆเพราะว่ายังไงสิ่งที่ป้าทำทำงานสุจริตอะเนาะอยากให้ป้านากับคุณลุงมีความสุขเยอะๆมีความสุขเยอะๆเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆรวยแล้วก็ขอให้รวยขึ้นไปอีกขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ทุกประการนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
ป้าขอบคุณมากจริงเลยค่ะขอบคุณมากจริงเลยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร ลุงชอบกินขนมอะไรปะ
ยูโรคัสตาร์ด
อ่าอันนี้ก็ได้
ยูโรเออใช่ใช่ใช่
ยูโรอ๋อ
เขาจะชอบกิน
ที่เป็นยูโร
ยูโรอ๋อโอวัลตินโอ
กับโอวัลตินโอ้มีมีผงโอวัลตินอยู่ คุณลุงเอารสอะไรยูโรคุณลุงชอบกินรสอะไรจ๊ะ
ป้าก็เป็นใหญ่เป็นไทย
คัสตาร์ดธรรมดาหรือว่าช็อกโกแลต ซองวันละซองนี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะออกช่วงเช้าค่ะ
มันจะมีสองอย่างสีเขียวหรือว่าสีแดง
สีสีแดงค่ะ
สีแดง เพิ่มพลังโอโมจืดเดี๋ยวอันนี้ใหญ่กว่าปะ
เอาไหม
อู้ โอเค
ฮะ
วางบนกระสอบไหม
วางบนกระสอบเลยก็ได้หมด
อ๋อหรือว่าเอาของหนักเอาข้าวต้องให้คุณลีมาช่วยยกข้าวอ้วอะไร
ค่ะ เอาเอาของหนักลงก่อน
เอาของหนักลงก่อน ลุงเดี๋ยวให้คุณลียกข้าว
ไม่อัด ยาค่ะ
ล่างนะครับ
เอาไว้ข้างล่างนะคะข้าวหนูเอาไว้ข้างล่างนะเหลือข้าวอีกห่ออีกกระสอบหนึ่งโอ้ว้า ลุงไข่จ้ะระวังนะคะไข่เอาใส่ข้างหลังไหม
ผมจะผมจะถือถือก็ได้ครับ
แล้วก็
อ่า
ป้ามีถุงไหมอ่ะเอาแบบพวกกระสอบกระสอบหนึ่งมาใส่หรือว่า ลุงมีถุง
แอบ
ลุงเอาถุงอันนั้นให้หนูไหม
น่าจะ
ขับช้าๆก็ไม่น่าจะไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ